เคลียร์ชัดทำนายดวง 12 ราศีประจำเดือนธันวาคม 2568 ส่งท้ายปีเก่าสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนครับ เป็นจุดเปลี่ยนอีกครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งครับ เรียกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นอยู่บนปัญหาที่คุณเจอครับ เรียกว่าพลิกร้ายกลายดี แมวก้าวชีวิตจังหวะดวงเปิดขั้นเทพครับ ถึงแม้ว่าคุณจะโดนแบบทดสอบเข้ามาอย่างมากมาย ลองถามใจตัวเองดูดีๆว่าคุณจะไปต่อหรือพอแค่นี้นะครับ เพราะดาวประจำตัวของคุณโคจรเข้าในเรือนอรินะครับ ก็อย่าไปพึ่งท้อแท้ อย่าพึ่งผิดหวัง เรื่องราวดีๆในดวงของคุณก็ยังมีอีกมากมายครับ โดยเฉพาะดาวสหชะเด่นมากๆเลย ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเจรจาจะสมหวัง โดยเฉพาะหลังคริสต์มาสเป็นต้นไปครับ เรียกว่าดวงเปิดเต็มระบบครบวงจรอย่างแน่นอนครับ